เกมนี้มันเป็นเกมแนวอะไรน,นะสร้างบ้านปะไม่ใช่หญิงไงล่ะ <What? S 2> บอกเลยว่าห่างหายจากการกดสเปกบ้านนานมากเฮ้ยมันเฝ้าวันน่ะอ๋อมันเฟดไม่มีบาร์บีคิวป่าวะมีโอกาสนะขอดแมพอยู่ขอดแมพผมไล่หาทุ่เทมอยู่เกันมีโน้น,น,นแก่แล้วนี่ตรงนั้นะยังไม่แก่เลยเพื่อนยังไม่ได้แก่สัก่อนเลยน่าจะคนอื่นทำไมเราเจอ หัวกะโหลกพี่เฟิร์สแมวเด้งนะอ้าวโอ้ยใจสัตนม่ย้อยครับเมื่อจังหวะผมดีเกินช่วยตอนเสียงหัวแจ้งอยู่แต่มันเฟดพอดีไม่เห็นผมว่ะิเอร์สไม่งหราเรพี่มีมีมีโอเคเออว่ะขวานที่อะไรวะขวานมาจากไหอ่ะวัมันนี่เีเ าไอ้ตายแล้วไว้น้องน้องวน้องเออไอ้บูเดี๋ยวบูฮิวให้น้องตีไม่โดนพี่อ่ะน้องตีไม่โดนพี่อ่ะโอ้ยโดนแล้วไม่พี่มันโดดลงมาฟันเลยตาบอดเหรอเดฟอร์โน้โนแองเกิลพีคนลนเลยตอนแรกพีคนลดเออมันไปหาคนที่อยู่บ้านเลยก็ฉีกได้ปะอยู่บ้านใหญ่ New World is the best! You that's hear that's me? Motherfucker! Oh shit! This guy sucks! <laughs> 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 what the fuck? พี่ผูเดี๋ยวเข้าจะช่วย p a พพจะเฟสนองเลยเออกรนักรรีบไปช่วยดีจุกยูเหลือเยอะแยะว่ะจุกไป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 แจ็คไปเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวแหลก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 าหเกแหลกพี่เฟิร์สแหลกเมื่อกี้เออเดี๋ยวคนข้าเดี๋ยอวเโีอย่เดี๋ยวทห้อยู่มีตยองพี ไอ้พูมันหลอกไปได้ทั้งวันก็เคลียร์ละพี่ปูเดี๋ยวผมแทงแค่ทีนึงแล้วอยู่บ้านเล็ก่ะไอ้ภูเกิดซ้ายมาทำไมมันเจอกลัวเดี๋ยวมันกินพีชมีซีหลอกหมดไปมันโง่ว้าวเชิดอันนี้พี่น่าจะโดนละพ่งนี้ไปปิดทางเข้าเบรดเมนได้ไหมเออ ผมมีเบร์เมนอยู่นี่ด้วยอ่ะโคตรเยอะบมนอ้โหหรออไม่ใช่บ้านใหญ่หรอเบร์เมนอยู่บ้านใหญ่แล้วซึ่งบ้านบ้านใหญ่อยู่ตรงหน้าไอ้เชี่ยเมื่อกี้นี้มาสะบัดโอ้ดหตบเบื้อพี่บุเลือกไม่ด้อย่าไปอย่าไปเล่นบ้านใหญ่แล้วพี่วิ่งไปบ้านใหญ่ไม่แต่ผมไม่ขายนเบร์เมนว่ะอ่ามันไม่ขายนเบร์เมนแล้วเปมหนึ่งกูย้อนกลับเป็นนิโคอยู่ตอนเนี้ยพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สอยู่ในบ้านใหญ่อ่ะแอบแอบแอบย้อนกลับเป็นนิโคอยู่ เฮ้ยมันเข้ามันอยู่ดแคมป์ว่ะมันแคมป์ว่ะมันแคมป์อยู่แล้วแคมป์อยู่แล้วแคมเปอร์ว่ะไอย่อยมันต้องแคมป์อยู่แล้วตัวมันต้องแคมป์อยู่แล้วทำเดาทำเดาผมปั้นผมปั้นผมปั้นผมมีบอลลูนทามอ่ะเร็ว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 กลับมาแล้วไม่กลับมาแล้วเม่ต้องอ่ะมาเร็วดูเราวิ่งไปแล้วผมวิ่งไปแล้วผมวิ่งไปไอ้เชยกูย้อนกลับอีกแล้วกูกูไปแล้วกูไปซ่อมเครื่องดีกว่มาแล้วผมมาช่วย กูย้อนกลับไปในโคเลยเกิดอะไรขึ้นกันในตานี้วะตาตาเมื่อกี้ไม่เห็นเป็นนะเฮียเมนมาเป็นตานี้กุย้อนกลับไปในโคเลยเนี่ยรักษาอันตีเอโคอันตีเอโคเลยอะกูย้อนกลับเป็นว่าเล่นเลยเฮียคะแนนคะแนนไล่ล่าเต็มแล้ว เ <differences S 2> oh hey ออไม่หลานนี้วะเคยเห็นเหรอไม่หลานนี้อย่างนงี้เไ้ยวันนี้วันอะไรวะวันนี้วันะคิมไปนอนเลยปะใช่หลานนี้มันพุ่ด